ทอศิลป์แกลเลอรี่ งานศิลป์นครอุบล ทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ถนนสมเด็จ สามแยกบ้านดู่ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งพร้อมเปิดให้เข้าชมทุกวัน และเชื่อว่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมทั้งในจังหวัดอุบลราชธานี และจังหวัดโดยรอบอย่างแน่นอน นายสิทธิพลแต่งประกอบหรือคุณเกล อายุ 36 ปี เจ้าของทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี จบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยศิลปากร ปัจจุบันคุณเกลมีอาชีพเป็นศิลปินอิสระ อีกทั้งยังรับบทบาทเป็นครูสอนศิลปะให้กับเด็กๆ ที่มาเข้าคอร์สเรียนวาดรูป และยังรับวาดภาพให้กับลูกค้าที่สั่งวาดตามออเดอร์ ทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นสถานที่แสดงศิลปะ และเป็นโรงเรียนสอนศิลปะ ตั้งแต่เด็กอนุบาลไปจนถึงระดับปริญญาตรี เป็นอาคารหนึ่งชั้น ภายในของทอศิลป์แกลเลอรี่ ที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม มีทั้งภาพศิลปะที่คุณเกลได้วาดไว้ตั้งแต่สมัยเรียนราวหลายร้อยภาพ คุณเกลเล่าว่าทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดมาเป็น 10 ปีได้ ตั้งแต่คุณเกลยังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัย และเพิ่งเริ่มเปิดเป็นโรงเรียนสอนวาดภาพเมื่อ 4 ปีที่แล้ว ทอศิลป์แกลเลอรี่เป็นสถานที่ที่คนส่วนใหญ่มักจะไม่ค่อยรู้จักมากนัก ส่วนมากจะเป็นนักท่องเที่ยวต่างชาติที่มาเที่ยวจังหวัดอุบลราชธานี คุณเกลบอกต่ออีกว่า ส่วนมากภาพที่ถูกจำหน่ายออกไปจะเป็นภาพที่ใช้ทรายแปะติดกับกาว และเกิดเป็นภาพตามที่ออกแบบไว้ เช่น ภาพติดทรายที่คุณเกลได้นำทรายในแต่ละที่มาติดเป็นภาพของผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี และจะเห็นภาพเหล่านี้ได้ตามเคาน์เตอร์โรงแรมบางแห่งที่ซื้อภาพจากที่ทอศิลป์แกลเลอรี่ไปเป็นภาพเพื่อใช้ตกแต่งสถานที่ สำหรับภาพที่จัดแสดงมีความหลากหลายทั้งด้านการท่องเที่ยว เชิงศิลปะ วัฒนธรรม เช่น สถานที่สำคัญต่างๆ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ตลอดจนภาพกีฬา การ์ตูน นิทาน และภาพตามจินตนาการที่สนุกสนานมากกว่า 200 ภาพ นอกจากนี้คุณเกลยังบอกอีกว่า อยากฝากถึงน้องๆที่สนใจงานศิลปะว่า การเรียนศิลปะมันดีมากสำหรับเด็กๆ เพราะถือว่าเป็นการฝึกสมาธิ และสำหรับเด็กๆที่สนใจ สามารถร่วมเข้าคอร์สได้ ราคาเริ่มต้นคอร์สละ 1,500 บาท คอร์สละ 6 ครั้ง ครั้งละ 1-2 ชั่วโมง ทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา และสำหรับวันเปิดสอนคือเสาร์อาทิตย์ สามารถติดต่อเพิ่มเติมได้ที่เพจทอศิลป์แกลเลอรี่ จังหวัดอุบลราชธานี หรือโทร 0885956255
สวัสดีครับ ผมเกลสิทธิพลแต่งประกอบครับ ก็เป็นเจ้าของทอศิลป์แกลเลอรี่นะครับ หรือเขาเรียกว่าศูนย์รวมงานศิลปะครับผม ก็คือทั้งกรอบรูปผลงานศิลปะ และก็เป็น ที่สอนพิเศษศิลปะเด็กติวศิลปะ จริงๆก็จะมีไปเขียนพวกงานต่างๆครับตามร้านกาแฟอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีเป็นงานประเภทเป็นงานจ็อบเป็นงานอะไรอย่างเงี้ยครับภาพเหมือนแล้วก็งานศิลปะที่ ใช้พวก จิตรกรรมทรายหรือว่าที่ใช้ทรายดินวัสดุที่เป็นงานเอกลักษณ์ของผมอีกทีหนึ่งครับก็จะเป็นงานศิลปะรวมๆแหละครับที่บ้านที่นี่ตั้งแต่เริ่มแรกเลยครับก็คือคุณพ่อเนี่ยเขาเป็นอาจารย์ศิลปะเหมือนกันคุณพ่อแล้วก็คุณแม่แล้วก็ไปส่งเรา ไปเรียนที่ศิลปากร แล้วก็จบมาก็ไปเป็นอาจารย์ก่อนครับแล้วก็ค่อยกลับมาอยู่ที่บ้านส่วนพี่ชายก็ช่วยสอนกันเพราะว่าพี่ชายก็จบเพาะช่างมาเหมือนกันครับก็มาช่วยกันสอนครับจริงๆสำนักงานเขามาก็คือมา เหมือน มาดูแลว่า เมล็ดพันธุ์ที่เขาเคยสร้างเรามาตั้งแต่ตอนเราไปอยู่เข้าค่ายศิลปะกับกระทรวงวัฒนธรรมแล้วพอจบออกมาเนี่ยเรา ทำอะไรไปได้ทำอะไรไปบ้างมาเป็นอะไรกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนอย่างเราก็มาเปิดเป็นแกลเลอรี่อยู่ต่างจังหวัดเราก็ไม่ได้อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็เลือกที่จะมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เปิดแกลเลอรี่ที่บ้านตัวเองไม่ต้องเสียค่าเช่าไม่ต้องอะไรแล้วก็ได้ทำงานที่เราชอบครับถ้าโดดเด่นสักชิ้นที่ ได้รางวัลมาก็จะมีชิ้นนี้ครับชิ้นนี้ก็จะเป็นชิ้นหลักเลยล่ะครับก็คือ ของผมเป็นงานเหมือนถ้าจะเรียกก็คือชื่องานก็คือจิตรกรรมทรายก็คือผมจะใช้ทรายแต่ละสถานที่ดินแต่ละสถานที่มามันคนละสีคนละที่มาคนละประวัติกันอะไรเงี้ยผมก็เอามา ผนึกหรือว่าเอามาบันทึกลงในตัว ผลงานศิลปะของผมก็คือบันทึกเข้าไปในเหมือนเขาเรียกว่าบันทึกความทรงจำแหละครับบันทึกความทรงจำของตัวศิลปินเองตัวผมเองแล้วก็บันทึกแต่ละวันของชั้นดินมันก็จะเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นเราก็บันทึกวันนี้1ชั้นวันที่2 1ชั้นเราไปเห็นอะไรมาเราก็มาทำเพิ่มเติมเข้ามาครับเป็นเด็กที่นี่ก็จะมีตั้งแต่4ขวบขึ้นไปครับก็จะเป็น4ขวบก็คือศิลปะเด็กต้องมาฝึกกล้ามเนื้อมือฝึกอะไรในการเขียนนะเด็กได้ฝึกก็จะสามารถไปเขียนตัวหนังสือเขียนอะไรได้เพิ่มเติมมากขึ้นแข็งแรงขึ้นและส่วนแบบถ้าโตขึ้นมาหน่อยป.1 ป.2 ก็จะเป็นแบบเหมือนพัฒนาเรื่องสมาธิเพิ่มเติมให้เด็กเนี่ยมีสมาธิที่แบบนิ่งขึ้นมีอะไรแต่ว่าถ้าเป็น พอขึ้นเป็นม.ต้นแล้วก็จะเป็นสำหรับติวมหาลัยครับเป็นติวมหาลัยแล้วก็จะติวเข้ามหาลัยต่างๆที่มันเกี่ยวกับศิลปะอะไรอย่างเงี้ยครับพวกสถาปัตย์บ้างมัณฑนศิลป์บ้างแล้วก็พวกจิตรกรรมบ้างครับเปิด 8 โมงเช้าครับปิด 5 โมงเย็นแต่จริงๆถ้าวันทำการก็คือวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราก็คือสอนเราก็จะเปิดตั้งแต่เช้าเหมือนกันครับแล้วก็สอนบางทีก็แล้วแต่ว่าลูกค้าบางทีมีเด็กขอเรียนถึง 6 โมงอะไรเงี้ยเราก็จะเปิดคอร์สเพิ่มเติมแต่ว่าก็คือเด็กที่มาเรียนได้ก็คือเด็กที่สนใจศิลปะครับว่า อยากจะเรียนเพื่อฝึกสมาธิหรือว่าเรียนเพื่อเป็นงานประกวดของเด็กครับผมบุคคลธรรมดาก็สามารถเข้ามาได้ครับจริงๆมันที่นี่มันก็จะเป็นคล้ายๆกับแหล่งเรียนรู้ครับแหล่งเรียนรู้ศิลปะเพราะว่ามันเป็นศูนย์รวมของศิลปะก็คือของพ่อผมของคุณแม่ผมเขาก็จะมีผลงานของเขาแต่ละผนังผนังไปของเราก็จะมีในส่วนของงานจิตรกรรมบ้างงานสอนพิเศษบ้างอะไรบ้างครับมันก็จะเป็นเหมือนรวมๆอะไรอย่างเงี้ยครับของเราก็จะมีภาพตามเป็นประเภทงานออเดอร์ครับที่แบบว่าภาพเหมือนของบุคคลหรืออาจจะเป็นคุณปู่คุณย่าอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะสามารถ เขียนให้ได้เป็นงาน แบบว่าขึ้นบ้านใหม่ให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับผมตามออเดอร์ลูกค้าเลยอยากได้แบบไหนเราวาดให้ได้หมดราคาจริงๆมันเป็นราคาพื้นฐานนี้ราคาไม่ได้แพงเลยครับเพราะว่าเราเปิดที่ต่างจังหวัดราคามันก็จะต้องค่อนข้างเอื้อมถึงหน่อยอะไรเงี้ยมันจริงๆถ้าเป็นภาพเหมือนกรณีอย่างเงี้ยผมก็สตาร์ทที่ 8,000 ถึง 10,000 ถึง 20,000 ขึ้นไปเลยครับครับอย่างจริงๆเรียนศิลปะนี่ผมว่ามันดีมากสำหรับเด็กๆนะครับเพราะว่าหนึ่งเขาจะได้ฝึกสมาธิ ฝึกการที่แบบว่านั่งนานๆกับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เด็กก็จะติดอะไรติดมือถือติดเล่นเกมเล่นอะไรแต่ส่วนมากที่พ่อแม่ให้มาก็อยากให้มาฝึกสมาธิว่าให้ลองใช้สีใช้อะไรเพื่อบำบัดให้แบบมีสมาธิในการทำงานนั่งชั่วโมงถึง2ชั่วโมงว่าเด็กเนี่ยสามารถนั่งทำงานได้ไหมสามารถพอเรียนเสร็จเก็บผลงานไปแล้วมีงานเอาไปทำพอร์ตทำอะไรได้นะครับคอร์สก็จะเป็น1คอร์สก็จะเป็นเรียนได้ทั้งหมด6ครั้งครับครั้งละ1ถึง2ชั่วโมงครับผมก็จะคอร์ส 1,500 บาทครับผมต่อ1คอร์ส